ก็ยอมรับนะครับตามสภาพนะครับนะฮันซี่ฟลิกนะครับเอาอะไรมามั่นใจไม่รู้ครับเอาควายลงไปเตะเมื่อวานครับมาคัสแรฟฟอร์ดนะครับลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับในช่วงเวลาครึ่งแรกนะครับทำเหี้ยอะไรก็ไม่ได้เลยพอเอาควายออกเท่านั้นนะครับไม่เกิน3นาที 2-2 แล้วก็กลับมาชนะได้ครับ3-2 เมื่อวานนะครับก็พาเพื่อนๆน้องๆนะครับที่อยู่ในอาณาจักรเองเนี่ยจัดหนักจัดเต็มบาร์เซโลนาไปนะครับสำหรับแนวทาง full time ที่พาไปถึง4ออเดิร์ฟนะครับ เต็มตีนเตี่ยไปเลยครับโอ้โหเมื่อคืนก็ได้หอมปากหอมคอกันเนี่ยพอสมควรนะครับรวมๆเองเนี่ยเมื่อวานก็บวกมาเล็กน้อยนะครับนะเดี๋ยววันนี้จัดหนักจัดแบบเทนตักให้ใหม่ละกันนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ติดตามผลงานหน้าช่อง TikTok เนาะก่อนนี้เลยก็กล่าวทักทายสวัสดี FC นะครับในช่องทาง TikTok 1คู่ตัวนี้ด้วยละกันนะครับวันนี้ขออนุญาตนะครับนะไป บอลนอกกระแสหน่อยละกันนะครับเป็นบอลตุรกีเนาะ เหมือนจะเป็นกาลาตาสลายนะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะในวันนี้ที่ผมดูแล้วมันค่อนข้างน่าสนใจมากในการเจออย่างด้านเคซิลิสปอร์นะครับวันนี้ออกรับบทเป็นเกมเยือนนะครับในเรื่องโจทย์หรือว่ากระแสวอเตอร์เองเนี่ยต้องบอกว่าหลายๆสำนักก็มีการปรับลงเข้ามานะครับตอนนี้ก็อยู่1ช่วงตัวนิดๆในการเจออย่างเคซิลิสปอร์นะครับนะวอเตอร์ภายในเองเนี่ยเหมือนจะแอบให้กดได้เกือบ1ไปแล้วนะครับคือคู่นี้ไหลเข้ามาเองเนี่ย กาลาเหมือนจะไม่สวยเลยนะแต่คุณก็ต้องเข้าใจด้วยว่า กาลาเองเนี่ยรับบทเป็นเกมเยือนนะครับนะผมว่าเกมเยือนไม่ใช่งานยากเท่าไหร่ของพวกเขานะครับในการเจออย่างเคเซลิสปอร์เองเนี่ยพวกนักเตะชุดหลักเองเนี่ยนะครับอย่างวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับเนี่ยลีลอยซานเน่เองเนี่ยวันนี้ก็พร้อมประเดิมสนามกันหมดนะครับวันนี้ถ้าจะจิ้มเนี่ยผมมองว่ากาลาเองเนี่ยเอาชนะได้แน่นอนครับลุ้นไม่2กินเต็มดีกว่ามองที่กาลาตาสลายได้เลยครับ